สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ฟูฟู ยุงยุง เรื่องไอทีวันนี้ผมนายฟูครับ
และผมหัวยุ่งครับ วันนี้ก็มานั่งงงๆ ตามภาษาหัวยุ่งอีกแล้วครับนายฟู
<laughs> วันนี้หัวยุ่งจะมางงกับอะไรครับเนี่ย คืออย่างนี้นะหัวยุ่ง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องระบบปฏิบัติการตัวหนึ่งที่เรียกว่าเป็นของดีที่ถูกลืมครับ
โอ้ มีแบบนี้ด้วยเหรอครับนายฟู ผมรู้จักแต่ Windows Mac โอ เอส แล้วก็ Linux อะครับ อันอื่นก็ไม่เคยได้ยินเลย
นั่นแหละครับประเด็น วันนี้เราจะมาพูดถึง FreeBSD ครับ
FreeBSD ชื่อคุ้นๆนะครับ แต่นึกไม่ออกจริงๆว่ามันคืออะไร มีอยู่จริงเหรอครับเนี่ยทำไมผมไม่เคยเห็นใครใช้เลย
นั่นแหละครับคำถามยอดฮิต คืออย่างนี้หัวยุ่ง FreeBSD เนี่ยนะ เขาเกิดมาจากตระกูล Unix แท้ ๆ เลยนะ เหมือนกับแบบว่ามาจากต้นตระกูลผู้ดีเก่าแก่มีเชื้อเจ้าอ่ะ <laughs> ไอประมาณนั้นเลยอ่ะ
โห ถึงขนาดนั้นเลยเหรอครับนายฟู แล้วทำไมตอนนี้ไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยล่ะครับ นี่แสดงว่าเขาไม่ได้รวยเหมือนลูกหลานที่ดัง ๆ อย่าง Linux เหรอครับ
นั่นนะสิครับ ทั้งๆที่เรื่องความปลอดภัยนี่นะ เขาได้ฉายาว่ารถถังแห่งวงการ โอ เอส เลยนะหัวยุ่ง คือมันอึด ถึก ทนมากๆ ยากที่จะโดนแฮ็ก เปรียบเสมือนรถถังที่วิ่งได้ในโลกไซเบอร์อะ
รถถังเลยเหรอครับ ขนาดนั้นเลย นั้นทำไมไม่เอามาใช้กันเยอะๆล่ะครับ หรือว่ามันขับยากครับนายฟู ต้องสอบใบขับขี่รถถังก่อนหรือเปล่า
<laughs> นั่นแหละครับหัวยุ่ง เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย ผมว่านะสาเหตุหลักๆ เลยคือ ความซับซ้อนของมันครับ
อ๋อ เหมือนรถถังที่มันมีปุ่มเยอะๆ จนคนทั่วไปไม่กล้าขับอะดิครับ ต้องเป็นคนเฉพาะทางจริง ๆ
ใช่เลยครับ คือ Linux เนี่ยเขามีหลากหลายเวอร์ชันให้เลือกใช้ มีตัวที่ใช้งานง่ายๆ อย่าง Ubuntu ที่ใครๆ ก็ลงได้ แต่ FreeBSD เนี่ย การติดตั้งหรือการ config อะไรต่างๆ มันจะค่อนข้างละเอียด แล้วก็ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางพอสมควรเลยครับ
ก็เลยเหมือนรถถังที่มันต้องมีช่างซ่อมประจำ ต้องมีคนรู้เรื่องเครื่องยนต์กลไกเยอะๆ ถึงจะดูแลมันได้อะไรเงี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ แล้วอีกอย่างคือเรื่องของการรองรับฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ครับ คือ Linux เนี่ย ชุมชนเขาใหญ่มากๆ นักพัฒนาเยอะ มีโปรแกรมฟรี ๆ ให้ใช้เพียบ รองรับฮาร์ดแวร์หลากหลายยี่ห้อเลยครับ
อ๋อ เหมือน Linux เป็นตลาดนัดใหญ่ ๆ ที่มีของขายเยอะแยะ แล้ว FreeBSD เป็นร้านค้าเล็ก ๆ ที่มีของดี แต่คนเข้าร้านน้อย เพราะอาจจะหาของยากกว่า หรือของไม่หลากหลายเท่าไหร่
ใช่เลยครับหัวยุ่งประมาณนั้นเลยทำให้คนทั่วไปที่อยากใช้งานง่ายๆ สะดวกสะดวกก็เลยไปหา Linux กันหมดไงครับ แต่ถามว่า FreeBSD ไม่ดีเหรอ มีใช่เลยนะ
แสดงว่ามันก็ยังมีคนใช้ใช่ไหมครับ เหมือนพวกทหารที่ต้องขับรถถัง หรือคนที่ชอบของยากๆ ท้าทายอะไรแบบเนี้ยครับ
ถูกต้องครับหมวยุ่ง FreeBSD เนี่ยนิยมใช้ในพวกเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ ๆ ที่ต้องการความเสถียรและก็ความปลอดภัยสูง ๆ หรือในพวก Network Appliance บางประเภท อย่างพวก Router Firewall บางยี่ห้อ ก็ใช้ FreeBSD เป็นแกนหลักนะ เพราะมันอึด ทน ไม่แฮงง่าย
อ๋อ เหมือนรถถังนี่ก็ต้องใช้ในสมรภูมิรบจริง ๆ ถึงจะเห็นประสิทธิภาพของมัน ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เอามาขับไปตลาดนัด
ๆ <laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากครับหัวยุ่ง คือมันเป็น โอ เอส ที่เหมาะกับงานเฉพาะทางที่ต้องการประสิทธิภาพสูง ๆ จริง ๆ ครับ
งั้นสรุปว่า FreeBSD นี่ก็เหมือนเพชรในตมที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆ แต่มีคุณค่ามหาศาล เพียงแต่คนทั่วไปอาจจะเข้าไม่ถึง หรือไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับหัวยุ่ง เป็นคำสรุปที่ยอดเยี่ยมมาก และจะบอกอะไรให้ตกใจเล่น ๆ นะครับหัวยุ่ง ไอ้เจ้าเพชรในตมอย่าง FreeBSD เนี่ยแหละครับ Steve Jobs เองก็ยังเคยเอาไปใช้เป็นรากฐานในการพัฒนา Mac โอ เอส X ที่ปัจจุบันเป็น Mac โอ เอส ด้วยนะครับ ก็คือเขาเอาส่วนที่เป็นแกนกลางของ FreeBSD เนี่ยมาปรับปรุงต่อยอดนี่แหละครับ
โห ขนาดสตีฟ จ็อบส์ยังเอาไปใช้เลยเหรอครับ งั้นแสดงว่ามันต้องสุดยอดจริง ๆ แล้ว แล้วทำไมผมไม่เคยได้ยินชื่อมันเลยแล้วเนี่ย แล้วไอ้คำว่า Unix ที่นายฟูบอกว่ามันเป็นตระกูลผู้ดีแท้แท้เนี่ย มันคืออะไรครับ แล้ว Unix แท้กับไม่แท้มันต่างกันยังไงครับ อย่าง Linux นี่ไม่แท้เหรอครับ
คำถามดีมากหัวยุ่ง มาครับ ผมจะเล่าให้ฟังแบบง่ายๆนะ Unix เนี่ยเปรียบเสมือนต้นฉบับตำราอาหารโบราณที่เป็นสูตรลับดั้งเดิมเลย มันคือระบบปฏิบัติการที่เกิดมานานมากๆแล้ว ตั้งแต่สมัยยังไม่มีคอมพิวเตอร์แบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ด้วยซ้ำ จุดเด่นของ Unix คือความเสถียร ความปลอดภัย และความสามารถในการทำงานหลายอย่างพร้อมกันได้ดีเยี่ยมเลิศ
อ๋อ เหมือนกับสูตรน้ำพริกโบราณที่ตกทอดกันมาใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ทีนี้พอเวลาผ่านไปหลาย ๆ บริษัทก็อยากจะเอาสูตรตำรานี้ไปใช้ แต่ก็มีการปรับปรุงดัดแปลงหรือสร้างสูตรใหม่ขึ้นมา โดยอิงจากแนวคิดของตำราโบราณนี้แหละครับ แล้ว Unix แท้ ๆ เนี่ยก็คือระบบปฏิบัติการที่ได้รับการรับรองว่า เป็นไปตามมาตรฐานของ Unix ที่กำหนดไว้ เหมือนกับว่าได้สิทธิบัตร หรือตราประทับว่านี่แหละคือของแท้ดั้งเดิม ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นระบบปฏิบัติการที่มาจากบริษัทใหญ่ ๆ ที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปพัฒนาต่อ อย่างเช่น Solaris หรือบางเวอร์ชันของ เอช พี ยู เอ็กซ์ ครับ
แล้วพวกที่ไม่แท้ล่ะครับนายฟู เหมือนพวกที่แอบเอาสูตรไปทำเอง แต่ไม่ได้ขออนุญาตอะไรแบบนี้เหรอครับ
<laughs> เกือบถูกครับ คือพวก Unix-like หรือระบบปฏิบัติการที่เหมือน Unix เนี่ย ก็คือระบบที่พัฒนาขึ้นโดยมีแนวคิด และโครงสร้างการทำงาน คล้ายคลึงกับ Unix แต่ไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์ หรือไม่ได้ผ่านการรับรองอย่างเป็นทางการว่าเป็น Unix แท้นะครับ Linux ก็จัดอยู่ในกลุ่มนี้แหละครับหัวยุ่ง คือ Linux เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยนะ ไม่ได้คัดลอกโค้ดของ Unix ดั้งเดิมมาใช้ แต่เขาสร้างโดยยึดหลักการและแนวคิดแบบ Unix ทุกประการทำให้มันทำงานได้คล้าย Unix มาก ๆ แต่ก็ไม่ได้เป็น Unix แท้ในเชิงลิขสิทธิ์หรือการรับรองไงครับ
อ๋อ เหมือน Linux เป็นร้านอาหารที่ทำอาหารสูตรโบราณได้อร่อยเหมือนต้นตำรับเป๊ะ แต่ไม่ได้ใช้สูตรดั้งเดิมที่ซื้อลิขสิทธิ์มา แต่ใช้ความสามารถของตัวเองทำขึ้นมาใหม่ ให้เหมือนเป๊ะอย่างนี้เหรอครับ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพสุดๆเลยครับโวยุ่งนั่นแหละครับ ซึ่งทั้ง FreeBSD และ Linux ต่างก็เป็นระบบปฏิบัติการที่ยอดเยี่ยมทั้งคู่ เพียงแต่มีที่มาและแนวทางการพัฒนาที่แตกต่างกันครับ แล้วจะบอกอะไรให้ตกใจยิ่งกว่านั้นนะครับโบยุ่ง ความจริงแล้ว FreeBSD อยู่รอบตัวเราแทบจะทุกที่เลยนะ
รอบตัวเรา ผมไม่เห็นมีใครใช้เลย เนี่ย หรือว่ามันแอบอยู่ในตู้เย็นบ้านผม
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้นนะครับวยุ่ง คือเขาอาจจะไม่ได้โชว์ชื่อออกมาตรงๆไงครับ แต่เบื้องหลังการทำงานเนี่ยหลายๆ แพลตฟอร์มที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ก็พัฒนามาจาก FreeBSD นี่แหละครับ ยกตัวอย่างเช่น Netflix เนี่ยนะเซิร์ฟเวอร์ที่ส่งหนังส่งซีรีส์ให้เราดูทั่วโลก ส่วนใหญ่ก็รันอยู่บน FreeBSD นี่แหละครับ
หา Netflix ผมก็ดูอยู่ทุกวันนี่นา มันอยู่ในนั้นด้วยเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ ไม่แค่นั้นนะ เกมคอนโซลชื่อดังอย่าง PlayStation และ Nintendo Switch ก็ใช้ส่วนประกอบสำคัญที่พัฒนามาจาก FreeBSD เป็นแกนหลักของระบบปฏิบัติการเขาเหมือนกันครับ
โห ไม่จริงมั้งครับนายฟู แสดงว่าจริง ๆ แล้ว ไอ้เจ้า FreeBSD ที่ผมไม่เคยรู้จักเนี่ย มันเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่ทำงานเบื้องหลังความบันเทิงของผมมาตลอดเลยดิครับ แล้วทำไมเขาไม่พูดถึงกันเลยล่ะครับ เหมือนเป็นฮีโร่ที่ไม่ประสงค์ออกนาม
นั่นแหละครับประเด็นสำคัญ คือ FreeBSD เนี่ยเขามี license หรือใบอนุญาตที่ค่อนข้างผ่อนคลายมาก ๆ ครับ หรือที่เรียกว่า บี เอส ดี license ทำให้บริษัทต่าง ๆ เนี่ยสามารถเอาโค้ดไปพัฒนา ดัดแปลง และใส่ชื่อแบรนด์ตัวเองได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเผยโค้ดที่ตัวเองพัฒนาเพิ่มขึ้นมา กลับกันกับ Linux ที่มี ที พี แอล license ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าคุณเอาโค้ดของ Linux ไปดัดแปลง คุณก็ต้องเปิดเผยโค้ดที่คุณดัดแปลงนั้นด้วย
อ๋อ เหมือนกับว่า FreeBSD เป็นสูตรอาหารที่ใครเอาไปทำขายก็ใส่ชื่อร้านตัวเองได้เลย ไม่ต้องบอกว่าเอาสูตรมาจากไหน แต่ Linux เนี่ย ถ้าเอาสูตรไปทำขายก็ต้องบอกด้วยว่าดัดแปลงมาจากสูตรไหน และก็ต้องเปิดเผยสูตรที่ดัดแปลงด้วย อย่างนี้มันก็เลยทำให้คนรู้จักแต่ชื่อแบรนด์ดัง ๆ ที่เอา FreeBSD ไปใช้ แต่ไม่รู้จัก FreeBSD ตัวจริงเสียงจริงเลยสิครับ
เป๊ะเลยครับหัวยุ่ง มันก็เลยกลายเป็นของดีที่ถูกลืมไงครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม FreeBSD ก็ยังเป็นรากฐานที่สำคัญของโลกเทคโนโลยีในหลายด้านนะครับ
โอ้ วันนี้ได้ความรู้ใหม่เต็มไปหมดเลยครับนายฟู จากคนไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมนี่ต้องมองรอบตัวใหม่แล้วนะครับว่ามี FreeBSD ซ่อนอยู่ที่ไหนอีกบ้าง
<laughs> ยินดีเลยครับหัวยุ่ง และสำหรับท่านผู้ฟังทุกท่าน ถ้าใครสนใจเรื่อง FreeBSD หรือ Unix เพิ่มเติม ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูได้นะครับ รับรองว่าคุณจะเจอโลกใหม่ที่น่าสนใจแน่นอน สำหรับวันนี้รายการฟูฟูยุ่งยุ่งเรื่องไอทีต้องขอลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ